ะาวท,ทันาตลก็ขาดตาทานเปลี่ต่างเปลี่ยนต่างทางการริมวางเกิดกามาุนวางยังไงมันกะทบกันวางยังไงไม่กบกนท่านสังเกตงไม่กระทบมไม่ได้สังเกไม่ไดพิารวางติดกันหมพอไปถูกเปลี่ยงเพราะมันด้วยกัน การกำหนดพิจารณา้วก็วามรับผิดชบขอพิจารณาเขาก็ไม่มีอะไรทางการงานที่ใหญ่เป็นความถูกต้อ,องดีงามในโลกนี้คงไม่มีการงานอะไรยิ่งกว่าการงานของผู้เกี่ยวต่อตอนจะหเห็นคนจ้าทุกงานนี้เป็นงานเยี่ยม พราะนั้นฝืนใจมนุษย์ที่มีเพลีเรพ,พเราะเพลียพาให้ฝืนไม่อยากทำหรือมันยากมันลำบากมีน้ำท่าหนึ่งในศาสนาคืบล่าศสานาอีกตัวคืบล่าจะมาย,ยิ่งยงสัตว์น,นะไม่ค,คิดไม่กังวลมนุษย์เราจะงงกขนาดไรท่านใช้ความบริบัติตามพระพุทธเจ้าจริง ไปได้ไม่สุดชีกก็ต้องไปได้ตามภูมิตรงตัวนี้มีความสบายมีความเย็นหลกเย็นใจหาความสุขเแท่จ,จริงหาที่อื่นนอกจากหาที่ใจหาที่ปฏิบัติเพื่อถอดที่เหลสซึ่งเป็นตัวภยัยตัวทุกข์ตัวให้เกิดทุกข์ออกแล้วไม่มีทางหาอันนั้นเป็นการเพิ่ม นี่เป็นการถอดตัถนถอนไิเลยเป็นหลักกองใบไน้พวนี่เรา,เาทำเพื่อเรามเหมือนอย่างเราถอนต้นไม้ตัดต้นต้นไม้บางต้นมันก็แต่มันแข็งบางต้นมันก็ไม่แข็งถอนต้นไม้ไมัยากบางต้นมันก็รากมันลึกบางต้นมันก็ตื้นมันไม่ลึกถอนง่าย พอจะถอนมันออกกันเองโอเคลตัวมันลึกมนตื่นก็ถอนแรงมีอาอน้ำหนักกันดิตัวมันแขนนละมันแข็งละฟันมันมันไปก็จะเปฟันแบบเดียวกันกับฟันต้นกล้วยฟันต้นกล้วยมันเป็นอย่างนี้ฟันไม้เนื้อแข็งมันก็เป็นอย่างนี้ฟันไม้กลัวไปกับต้นกล้วยมันยังปิดกันดีฟันไม้เนื้อแข็งจะมีทับนี้ได้เต่มันจะขาด ตายทั้งหมดวิเศษบางประเภทมันเหนียวแน่นบางประเภทก็มาเหนียวนักตานทำมุมเพียนเราจะทําแบบเดียวกันไม่ได้ฉันใช้สชติปัญญาก็เหมือนกันเราจะทช้แบบเดียวกันไม่ได้มัตนต้องมีแง่หลักเปล่าไปตามนะเรื่องของวิเศษท,ที่มีความเหนียวแน่นต่างกันแล้วผลของมันเวลาทําได้ก็ ที่เหลือก็หลุดลอยไปตามอำน,นาจความเปลี่ยนแห่งเราความสุขมั่นก็โผล่ตัวขึ้นมาซึ่งเป็นตัวผลทั้งขัญทั้มขัน<ฮ>ไม่มีใครเป็นคนนับคนได้เราเองเป็นคนได้มีความสุขความสบายเพราะไม่มีอะไรเป็น,คคนเครื่องขอกวนบรรดาที่หลุี่หนหลุดลอยไปแล้วเพราะความเปลี่ยน<ฮ>น่กลับมารบกวนนั่นก็เป็นความสบายที่เราไม่สบายไม่ใช่อะไรนะี่จะเรื่องที่เหลือรบกวนทนั้นนะอย่าเข้าใจว่าเป็นอื่นนะ มันจะข้าจอะไรไม่สบายก็าอะไรเพ่งทาาแขนไม่สบายจิตไม่ยุ่งมันก็เป็นกรูไม่กังวลไม่วุ่นวายถ้าจิตมีเลีอยวรี่ด้วยแล้วยุ่งทั้งสองเป็นโรคจิตขึ้นมาอีกโรคหนึ่งโรควุ่นวายโรคเดือดร้อนเราเป็นผู้ทดสอบครดควรเรื่องเหตุเรื่องผลเราความเพียรมันพอบึกพอบืน พระพุทธเจ้าเปคนคนหนึ่งแล้วเป็นคนคนหนึ่งไม่มีอะไรเกินเรา็นขันห้าบรรดาขันห่าท่านก็สอนเพื่อเราอีกนี่ทำไมเราจะไม่สามารถท่านใจจะพ้นจากภัยที่กำลังก่อควนคุกคามคามอยู่เสมอภายในจิตใจมากน้อยเป็นอยู่ตลอดเวลา จะให้สิ่งนั้นไ่ออกมันก็เป็นต้นเพลของภาคเปลี่ยนลงไประดีปัญญาก็ันมีตั้งเสมอมความเพียรการเข้มแข็งมันมีทิพย์ติมีตีหมายปลายทางมีวันเสร็จวันสิ้นได้งานของธรรมเน,น,นี่ยของวิชิตตังธรรมใจย่างเศรษฐกิจในพระศาสนาพระศาสนาคือถอดถอนกิเลสมันไม่ใช่ยุ่ง เสร็จกิจในการถอดถอนกิเลสเพราะกิเลสมันสิ้นไปหมดแล้วด้วยความเพียรมีสติปัญญาเป็นเครื่องมือสําคัญนะเราวิจีตัง้งปารณียังการตั้งการอย่างจิตที่ควรทำา็คือการถอดถอนกิเลสและการมันเป็นสติปัญญาให้มีความเข้มแข็งขึ้นนยนะก็เลยทาเสร็จแล้วนะกร,ระตังกร,งนะระตังกัรณีังนับปรังเิรษายาติประชานาติจิตอื่นที่ยิ่งกว่านี้ไม่มี อื่นที่จะทไให้ยิ่งกว่านี้อีกไม่มีจะถอดนจยเดอะไรอีกก็ไม่มีจะส่งเสริมสติปัญญาเ,เพื่อออีกก็ไม่มีเนี่ยรู้ชัดเห็นจริงทุกอย่างแล้วอืมุตตสมีมุต,ม,ม,ม,ตมีติงานังโหติเนี่ยก็บอกเมื่อจิพ้นแล้วงานความรู้แจ้งชาวปรจิต คุดพ้นแล้วย่อมปรากฏขึ้นในขนาดนั้นไหนไม่ต้องกะหามาจากใครให้มาบอกมาีิอยางไงฉันพ้นแล้วยังผมพ้นแล้วยังไม่ยังเปิดปัญสัที่จึดโคลมอยู่กับทุกคนทําให้มันถึงจิตถึงแดนตามหลักทมที่คุนสอนเรืออหมดทั้งหลักเก่วหลักบ้อยเผาไฟพุตธประธรรมให้มันแหลกหมดก็ไม่มีหล้ว จเจาอะไรมาขวนมันมีกิเลสขวนใจมันก็แสนสบาย,ยานี่ที่เราไม่สบายภายในจิตใจมากน้อยเพราะเรื่องกิเลสขวนทั้งนั้นอย่าเข้าใจว่าอะไรมาขวนนะเรายังไม่เห็นภัยของกิเลสที่ควนหัวใจเราอยู่แล้วเราจะไปเห็นภัยอะไรจากที่ไหนมันมืดมันบังคับอยู่ทั้งวันทั้งคืนยังไม่เห็นความทุกข์ยังไม่เห็นนรกทั้งเป็นของยูบนหัวใจเราแล้วเราจะ ไปเหนขอ,ของดีของดีที่ไหนทำมาเห็นไปในโลกตอดถอนไปนโลกดับไปในโลกด้วยตปธถรมมันหมอดมีวายเลยใชดับไปหมดเลยนะทำจากคมส่วนมากที่ไหนสิ่งเหล่านี้ดับไปเท่านั้นแล้วมันก็สบายดีเลยไม่มีอะไรควรอ mm hmm. ดีตอนาคตมันกหมดลมรวมกันปัจจุบันรู้เท่าอยู่เชียอเนี่ย มันก็ม่ยึดซิเดี๋ยวอนาคก็ปล่อยไม่ไม่มีอะไรถือมีต้นไม้มปลายทางของความเคลื่อนตรนี้ที่เสร็จที่สิ้นแต่งานทางโลกไม่มีสิ้นทำตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งวันตายไม่มีสิ้นสุดไม่ว่าท่านว่าเราเหมือนกันหมดโลกไหนก็เหมือนกันตองไปทำอยู่นั่นไงงานทางโลกง,งานทางธรรมมันมีที่สุดที่สิ้นถ้าทำด้วยความตั้งใจ โลกนี่ถึงจะตั้งใจขนาดไหนก็ไม่เสร็จงานของโลกแต่งานของธรรมนี่เสร็จสึ่งไปได้ลงถึงจุดุีิตังธรรมใจยังได้มันเลนือโลกมันโลกก็หมายถึงกิเลสสมมุติทั้งหลายเนือโลกไปเกาะไปเกี่ยวีสมมุติทั้งหลายนะั่นมาทับใ,ใจเรามันหนือก็คือวอ่าถอนเอาหมด นิรินเหมื้อสิ่งนั้นทวันเหนือกว่าเหน,อน,เนือสมมติว่ามันไปแล้วเนื้อต่ใต้นก็ดีตามนั้นตังกินอยู่เท่านั้นแหละคุณหนึ่งไงมันก็สบายเห็นสบายเป็นอนันตการไม่มีการไม่มีละเมาเรียกว่าอนันตการไม่มีการอี่นใดและมีระหว่างเป็นอาการนิโกปัดปฏิเสธการมีนามานที่ ไปกับธาตุกัาขันจะหวังอะไรกับธาตุัขันอีกจะไม่มีหมดความหวังปิดไม่บกพร่องแล้วจะหวังอะไรามาอะไรมาซ่อมปินสมบูรณ์เต็มที่แล้วไม่มมบกพร่องไม่อยากไม่หิวไม่หยอารมณ์ต่างๆนั้นเคหยห็นด,ดับปิดทันเลยเคยกำัดับซ้อมสมบายสบอ ทุกขษาันติการสุขขังต้องทุกข์ะก่อนนะจึงได้สุขเป็นที่พอใจที่มากรเราสุขซะก่อนเป็นสุกขษาณาธิการสุขขังเอาสุขก่อนต่อไปก็เป็นทุกข์ทำให้เราปวดหัวลำบากลำบนยิ่เกียดยิ่งทำรวมหนักันลำบากเอาความสุขอยู่เฉยเลยรับความสุขความอุบาทว์ลง แล้วผลทม้นจะได้รับข้างหน้าก็มีแต่ความทุกข์เนี่ยอันสุภาษอาันพลังทุกข์กันมก่อนท่านออกกระทู้แล้วก็แกก็ว่าแล้วไม่ค่อยเข้าใจอะไรนักนานปฏิบัติมมนเข้าใจเอีอะ